เพื่อนคะ ก็ห้างทองอุเทนนะคะ ลูกเขยฝรั่งกับแม่ยายกำลังพากันเอาทองมาเปลี่ยนนะคะ ก็จะเข้าไปข้างในนะคะ
You shouldn't make videos inside a gold shop. They'll think that you're paying to steal something in the burglary. It's a secure area. Put your camera away, please.
สวัสดี ค่ะ
Hello, how are you today?
โอ้ they sale fifty percent อ้าวเปลี่ยนเปลี่ยน
Uh, yeah, I would like to change the necklace.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
She's got a สามบาท
คุณยายจะมาเปลี่ยนทอง
สามบาท And she want to change for สามบาท new one, สามบาท She want to change for สามบาท
ร้านใหญ่เย็นนะ เปลี่ยนลายค่ะ สามบาท
So how much for making?
ต่อได้ลดได้แล้วแต่ลายค่ะอาจถูกกว่านี้หรืออาจแพงกว่านี้แล้วแต่ลายที่ลูกค้าจะเลือก
Depend on style อ่ะ Can you see? You don't understand what it say.
ต้องเลือกลายดูก่อนค่ะ
Plain
อ่า
เดี๋ยวขอราคา
style, just plain style.
อ่า when it you is เอาแบบตันๆ
สามบาทสามบาท
ไม่ยาวมาก ลองดู ลองดู
Short, short, not too long.
ค่ะ They have many of them.
Yeah, many, many. Short one.
อันนี้จะคล้ายๆกับลายเดิม
ค่ะ คล้ายๆลายเดิม
มันสิยาวกว่าสิ
ไม่ไม่
ลองใส่ดูได้นะคะ
เออยาวอยู่ อืม
ลองใส่ดูได้นะคะลองใส่ดูไหมคะ
ไม่ไม่มองดูแล้วรู้สึกยาว
มันมันสิยาวกว่ากันยามหยัง
เออไม่ไม่ใช่
ลองลองใส่ได้ค่ะอยากได้ยาวกว่าเก่าหรืออยากได้สั้นกว่าเก่า
เดี๋ยว
ยามว่าบ่อยากได้
ก็ได้
อ่ะอาจจะสมมติว่าอันนี้เท่าไหร่คะ
ยาว เพราะสวมหัวมันได้
ต้องต้องเลือกลายดูก่อนค่ะเดี๋ยวต้องต้องยื่นขอราคา
เราสมมติเล่นสมมติสมมติอันเนี้ย อันนี้นะอันนี้นะ
ต้องยื่นขอราคาพิเศษอะค่ะ
อ๋อ
ต้องเลือกลายดูก่อน
ถือนี่ถือว่า keep keep it อันนี้ You have to choose first before you can know the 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 price. อืม I I don't want to buy the same.
Yeah, she likes short.
No, she doesn't want to buy the same because uh,
ประมาณไหนส่ง ได้
too too too
Well, this one's not the same.
this one too simple. Too simple mean nothing. She like the one that shop แหละ I like that shop too. I will go back to
Yeah, that one, that one will do. Have a look at this one. Yeah, have a look At this one.
อื ม Same making ที่อันเนี้ย that's too small เนี่ย small pieces in there they broken. Yeah, they broken easily because very thin. Don't want.
What's wrong with this? I never found out what's wrong with this.
No. เฮ้ย broken แล้วสินะทอง
Where, where?
Don't want to talk.
Where? Okay, well, don't show me.
เออ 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 อย่างนี้ อันนี้สวยดี This one, this one. อันนี้ชอบไหมยาย
ลองใส่ได้ค่ะ
ลองใส่ดูซิ ลองสวมดูซิ
ลองใส่ได้
อันเนี้ยดูมีน้ำหนักดี
มันก็บ่เป็นทองคือกันเด็กกับสิ่ง
บ่บ่อันนี้ อันนี้เส้นใหญ่ก็
เส้นใหญ่อยู่ว่ามันสิ
อืมอันนี้อ้วนก็ ลองใส่มันกันนะมักบ่
ลองใส่ได้
มักเลยเธอถามเพิ่นว่าเท่าไหร่อืม อืม
Yeah, that's good.
อืม
งามตันดีขึ้นยังค่ะ
อืม ใช่ ตันดีด้วย
It's okay.
อืม ก็สวยแล้วน่ะ แต่ว่าราคาเท่าไหร่ถามเขา
ต้องเลือกลายดูก่อนค่ะเดี๋ยวหนูขอราคาพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Does she like that one?
อืม นี่แหละที่ตันที่ตัน
I think it's good.
ที่ตันก็อันนี้แหละ แข็งแรง
ว่ามันสิว่ามันสิซ้ำกันกับเส้นนั้นบ่แข็งแรงแข็งแรงบ่
แข็งแรงกว่า อันนี้แข็งแรงอยู่ แข็งแรงกว่า เอาออกมามันค่อยๆเอาออก ค่อยๆเอาออก ค่อยๆเอา ออก
Does she like that one?
อืม Yeah, I think so.
What?
Ask it, ask.
Well, how much? Does she want this one?
อันนี้เท่าไหร่ Yeah yeah if you want to
Okay, so how much can you discount for me that one?
เดี๋ยวหนูยื่น ขอราคาเฮียให้นะคะ
Yeah, she will ask boss how much. Okay, ask and look. If they more expensive, I go back to that one. I like this one more than.
Mm.
อืม
ร้านไหน
ร้านนี่แหละ ร้านนี้ยัง
เข้มบ่
ร้านใหญ่มากเลย
ฮะ
สินค้าเยอะมาก
แซ่บอ่ะ
สินค้าเยอะมากว่ามีกระเป๋าด้วยพุ่นล่ะเอาแม่กระเป๋าอ่ะ กระเป๋าทองพุ่นล่ะ
เออ
อืมมันแหวนใหญ่พุ่นล่ะ
<laughs>
แหวนใหญ่ก็มี อืม
ใหญ่หลายบ่มา
อืม
เออ
เขามักแล้วใหญ่ไหม
ใหญ่หลายบ่มา
โอเค
เพิ่มหลายก้อน
ค่ะคุณผู้ชมคะ เราก็นี่นะยายยายมาเปลี่ยนนั่นนะคะสามบาทเนี่ยนะสามบาทนะคะ
อืม
มาเปลี่ยนเป็นเส้นนี้ลายนี้เนาะจากลายนี้นะคะ
นี่แม่ไปเพิ่มหลายกัน
แล้วก็แล้วทีนี้ห้าพันห้าห้าสิบนะคะ เอานับหกพันนี่
เดี๋ยวหาของแถมให้ด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวมีของแถมมาด้วยเย่ค่ะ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 
ขอบัตรประชาชนกับเบอร์โทรค่ะ
โอเค card
เดี๋ยวขออนุญาตทำรายการ ก่อนนะ
number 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 เอ่อ phone and then I D card โอเค her I D card อ่ะ her I D card and phone โอเค คุณผู้ชมคะก็ได้ของขวัญด้วยนะ
เฮียฝากของแถมให้ด้วยค่ะ
เป็นอะไรไม่รู้ เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นเซต
Souvenir.
ถ้วยชาม
อ๋อ souvenir souvenir ถ้วยชามนะคะค่ะสรุปแล้วนะคะ
Souvenir.
ก็ซื้อเนี่ยร้านนี้ทองมีหลายลายมากคุณผู้ชมมาซื้อนะคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ทองอุเทนนะคะค่ะสร้างฝั่งขาออก
ร้านทองอุเทนใช่ไหม
Oh, wow.
ใช่ค่ะ
ละมีร้านนี้แหละสวยมาก
Souvenir.
สวยที่สุด สวยที่สุดในมหาสารคาม
Thank you very much for souvenir.
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you for helping.
ค่ะตรงนี้โอ้ยงามอีหลีทอง ทองร้านนี้หลายอีหลี งามงามงาม
ห้าบาทหมื่นเท่าไหร่
Mm.
อืมขายดีขายดี